สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี เชฟหนุ่มนำโชคทุกท่านนะครับผม พบกันวันนี้ช่วงบ่ายๆของวันที่ เจ็ด เดือน เก้า ปี หกเจ็ด นะครับ กับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมสี่นอยนะครับผม เชฟหนุ่มก็เพิ่งอ่า <laughs> ตื่นพอดีเมื่อคืนนี้ประมาณหยอดแก๊สถึงสี่ทุ่มแล้วกลับมานอนแล้วตีสามก็ไปหยอดใหม่ครับผมก็ตื่นเลยหยอดถึงประมาณแปดโมงเก้าโมงก็กลับมานอนพักผ่อนครับ ก็เสร็จแล้วเหลืออีกอาทิตย์หนึ่งถึงจะหยอดใหม่ครับผมก็วันนี้ก็ตื่นมาทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกด ซับสไครบ์ นะครับผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ แนวทางเป็นสูตรคิดคำนวณนะครับ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับผมสำหรับผลฮานอยของวันที่หกนะครับ เชฟหนุ่มให้เด่นที่ ศูนย์ สอง แปด เก้า วิ่งรูดที่สองนะครับผม เฉพาะกิจออก หก สาม ห้า กับ ห้า เก้า ก็มา เก้า ตัวเดียว พิเศษออก ศูนย์ สอง สาม กับ แปด ห้า ก็มา แปด อีกแล้ว โอ้ย มันมาตัวเดียวมัน มันไม่มีชุดเนาะ ส่วน ศูนย์ สอง สาม ก็มี สอง สี่ วิ่งรูดสองก็เข้าครับ สามตัวก็ให้ แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง ห้า ดูมันไม่เข้า ปกติออก เก้า สอง สี่ กับ หก สาม ก็มา สอง สี่ สี่ สอง ตัวกลับนะครับผม แล้วก็ วี ไอ พี เก้า หก เจ็ด กับ แปด แปด ก็มา แปด แปด นะครับผม ก็ยังถือว่ามาแต่มาน้อยชุดนะครับผม ครับผมวันนี้ก็สูตรก็มาอีกแล้วครับ เล่นเราอีกแล้ว วันนี้สูตรติดลบ พอมันเดินดีมาหลายๆวันแล้วมันก็ตะกับ เอ้ย ตะกุกตะกักอย่างนี้ตลอดเลย ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผม วันหยุดของใครหลายๆคนนะครับ วันเสาร์นะครับ วันที่เจ็ดนะครับผม เดือนเก้านะครับ ปีหกเจ็ดนะครับผม ฮานอยนะครับผม วันนี้นะครับ รวมสี่นอยนะครับผม ตัวเด่นนะครับของวันนี้ เด่นที่หนึ่งนะครับผม สาม หก แล้วก็เก้านะครับผม วิ่งลูดนะครับ วิ่งลูดวันนี้ วิ่งลูดที่สามนะครับ หนึ่งสามนะครับ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า แล้วก็หนึ่งหกนะครับ สามห้านะครับผม สามหก สามเจ็ดนะครับผม แล้วก็สามแปด หกเจ็ดนะครับ หกแปด หกเก้า แล้วก็หกศูนย์นะครับ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม แล้วก็เก้าสี่นะครับ ตามสูตรเลยนะครับผม ชุดเบิ้ลนะครับผมก็จะเป็น หนึ่งหนึ่ง สามสาม หก หก แล้วก็เก้าเก้านะครับ หกกับเก้าจะมาไหมวันนี้ ชุดสามตัว หก เก้าสามไปเลย หกหนึ่งสาม เก้า หนึ่งสาม แล้วก็หก หก เก้า เผื่อมีเบิ้ลน่าจะมีเบิ้ลหน้าครับวันนี้ ครับผมวันนี้วิ่งลูกที่สามนะครับ วิ่งลูกที่สาม หนึ่งสามนะครับ สามหก หกเก้านะครับผม แล้วก็เก้าสาม หกเก้าสาม กับหกหนึ่งสามครับชุดสามตัว คู่เบิ้ลก็สามสามนะครับ ครับผมก็ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมขอให้เฮงๆปังๆกับวันหยุดของใครหลายๆคนนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีนะครับ